สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปแรนดอมในหัวข้อที่ว่าใครกันนะที่กำลังแอบหึงแอบหวงคุณอยู่ในขณะนี้นะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าใครกันนะที่กำลังแอบหึงแอบหวงคุณอยู่นะคะ ก่อนอื่นขอดูพลังงานตัวตนของคุณแล้วก็ของเขากันก่อนเลยนะคะ ว่าพลังงานตัวตนของคุณและพลังงานของเขานั้นเป็นอย่างไรนะคะ ของคุณนะคะได้The World นะคะ Ace of Wands Judgment Two of Wands The Strength พลังงานของเขานะคะ Ace of Swords Nine of Cups The Sun Five of Pentacles Nine of Swords ใต้สำรับนะคะ ได้ The Tower นะ คือในตรงนี้นะคะ เราอยากจะบอกว่าพลังงานตัวตนของคุณนะคะ เป็นชาวธาตุลมได้นะคะ กุมตุลเมถุนเนาะเป็นชาวพลังงานธาตุลมกุมตุลเมถุน และในตรงนี้นะคะสิ่งที่เรามองเห็นก็คือ ชาวธาตุไฟ แล้วก็ชาวธาตุไฟ ชาวธาตุไฟ ชาวธาตุไฟ บ่งบอกได้ว่าตัวตนของคุณหลักๆเลยในตรงนี้เป็นชาวธาตุไฟ จะมีพลังงานธาตุลมเข้ามาในตรงนี้บ่งบอกถึงการที่ อารมณ์ของคุณกำลังฉุนเฉียวกำลังมุทะลุกำลังเร่งกำลัง รีบกำลังร้อนที่ต้องการที่อยากจะได้ หรือเร่งรีบต่อการกระทำในการที่อยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไป ในทิศทางที่รวดเร็ว หรือให้ได้ดังใจคุณนั่นเอง เพื่อให้ก่อให้เกิดการเริ่มต้นใหม่ ถ้าหากความสัมพันธ์ในครั้งนี้นั้น คุณรู้สึกเบื่อรู้สึกเหมือนต้องการอยากจะจบอยากจะเลิกลาอยากจะแตกหักแล้วในตรงนี้นะคะเพราะแต่สำหรับด้วย The Tower นะ คุณก็จะมีพลังงานที่ดูเหมือนกับว่าอยากจะไปเริ่มต้นและอยากจะจบความสัมพันธ์เนี่ยเพื่อที่จะพัฒนากับสิ่งใหม่ๆในตรงนี้ แต่ถ้าในกรณีที่คุณนั้นเป็นความสัมพันธ์ใหม่ในตรงนี้คุณก็มีความรู้สึกที่อยากจะ เร่งร้อนในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์หรือชัดเจนในความสัมพันธ์นั่นเอง นะคะ ในพลังงานตัวตนของคุณนะ ส่วนในพลังงานตัวตนของเขานะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะเพราะพลังงานตัวตนของคุณนะคะเป็นพลังงานธาตุไฟเนาะ เด่นๆเลยคือชาวธาตุไฟ และส่วน คุณที่เข้ามาดูหรือพลังงานที่เกี่ยวข้องกับคุณในตรงนี้นะคะมีโอกาสสูงนะที่จะเป็นชาววันอังคารได้หรือราศีเมษได้หรือเป็นชาววันอังคารพลังงานธาตุไฟได้นะคะเมษสิงห์ธนูแล้วก็มีชาวราศีสิงห์อยู่ตรงนี้นะคะ ที่บ่งบอกอยู่ตรงนี้แล้วก็ราศีธนูนะคะราศีธนูราศีสิงห์นะพลังงานชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนที่เกิดวัน อังคาร นะคะในพลังงานของคุณในตรงนี้สามารถไว้เวอร์ซ่ากันได้นะสลับกันได้นะคะ สลับกันได้นะอันนี้ที่เราบอกว่าเป็นของคุณอาจจะเป็นของเขาก็ได้นะคะในตรงนี้เนาะอันนี้ของเขาอาจจะเป็นของคุณก็ได้นะ แล้วในตรงนี้นะคะ Ace of Swords นะคะ Ace of Swords ในตรงนี้บ่งบอกถึงชาววันพฤหัสนะคะชาวราศีเมถุนธาตุลมนะ หรือกุมตุลเมถุนนั่นเองนะคะแล้วก็ Nine of Cups นะคะในตรงนี้บ่งบอกถึงชาววันพฤหัส ราศีมีนนะคะหรือผู้ที่เกิดวันที่8วันที่9นะคะ วันที่2ในตรงนี้ได้ นะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรือผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ได้นะคะ วันที่5 Five of Pentacles นะคะ วันที่ 5 ชาวธาตุดิน พฤษภกันย์มังกร นะคะ มีโอกาสได้นะคะ ที่คุณนั้นจะมีชาววันพุธ หรือคุณเกิดวันพุธ หรือมี energy วันพุธอยู่รอบกายของคุณนะคะ แล้วก็ราศีพฤษภนะคะ ในตรงนี้เนาะ แล้วก็ พลังงานธาตุลมนะคะกุมตุลเมถุนอยู่ในตรงนี้นะคะ พลังงานอาจจะสลับกันได้ หรือเป็นวันและเวลาของคุณนั้นสลับกันได้นะ เพราะว่าหนึ่งในนี้จะมี ชาววันอังคารแล้วก็วันอาทิตย์เนาะ ที่ดีลกันอยู่ในตรงนี้แล้วก็มีชาววันพุธเข้ามาวันพฤหัสเข้ามานะคะ นะก็อาจจะสลับกันได้นะคะ เพราะว่าในพลังงานของเขาในตรงนี้นะคะ มีความรู้สึกเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันยังเป็น แรงบันดาลใจยังเป็นที่ประทับใจยังเป็นสิ่งที่ต้องการ ยังมีความรู้สึกดีอยู่ในตรงนี้ แต่เพียงแค่ว่าอุปสรรคที่เข้ามาในตรงนี้นั้น เขาไม่สามารถที่จะจัดการหรือแก้ไขอะไรได้ มันจึงทำให้เขานั้นรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อกับการที่จะพยายามในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ นะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า ในระหว่างที่ตัวคุณนั้นมีความพยายามที่จะพัฒนาความสัมพันธ์หรือเร่งรีบเร่งร้อน อยากจะให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นไปในทิศทางที่ชัดเจน อย่างรวดเร็วในตรงนี้เกิดขึ้น และเขาคนนี้มีความเหนื่อยมีความท้อมีความอยากจะหยุดนิ่งแต่ทั้งที่ก็มีความพยายามที่อยากจะต้องการอยู่ยังมีความต้องการในความสัมพันธ์นี้อยู่ แต่ว่าเหนื่อยท้อก็เลยดูเหมือนจะนิ่งไปแต่ในใจยังต้องการอยู่นะคะแต่ส่วนคุณนั้น รีบร้อนเร่งรีบอยากจะชัดเจน และความรู้สึกของคุณและเขาล่ะจะเป็นยังไงนะคะความรู้สึกของคุณ ได้ Ace of Wands Five of Swords The Death King of Swords Two of Pentacles ในความรู้สึกของคุณนะมีความเฝ้ารอ มีความเฝ้ารอมีความพยายามที่จะปรับเปลี่ยนและแก้ไขในการที่จะเฝ้าดูเฝ้ารอสังเกตการณ์ ในการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ แต่คุณไม่แน่ใจว่าไอ้การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ของคุณนั้นมัน จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดแต่คุณก็พยายามที่จะสังเกตการเฝ้าดูรอคอยสอดส่อง แล้วก็ เฝ้าดูการเคลื่อนไหวของเขาอยู่ในตรงนี้นะคะแล้วก็มีการภาวนาการร้องขอ การต้องการ เหมือนกับ พลังงานอะไรบางสิ่งบางอย่างพยายามที่จะสื่อสารแต่ว่าไม่มีการสื่อในทางด้านคำพูดจะเป็นสื่อทางด้านจิตวิญญาณ ส่งจิตนึกถึงคำนึงถึงอะไรประมาณนี้ออกไป นะค และคุณก็เหมือนกับมีพลังงานที่อยากจะ เปลี่ยนจากการที่แค่คิดถึงหรือส่งจิตพลังงาน ไปหาเขา พยายามที่จะแสดงความรู้สึก ความคิดของคุณ ทางจิตวิญญาณให้กับเขาได้รับรู้ในตรงนี้ คุณพยายามที่จะเปลี่ยนในตรงนี้ เปลี่ยนเป็นการแสดงเป็นคำพูดการกระทำแทนในตรงนี้นะคะ คือคุณอยากจะ เหมือนกับ จากที่ไม่สามารถที่จะทำได้หรือไม่แสดงเป็นการกระทำหรือไม่ชัดเจนได้ คุณจะพยายามที่จะปรับเปลี่ยนให้ชัดเจนมากขึ้น นั่นเองนะคะ นี่คือความรู้สึกของคุณ คือคุณจะทำทุกวิถีทางที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในตรงนี้มันชัดเจนมากขึ้น และในความรู้สึกของเขานะคะ The Emperor นะ King of Wands Ace of Swords The High Priestess The Empress คือคุณยังมองว่า คือเขานะคะ คือเขายังมองว่าคุณนั้นยังเป็น The Empress ของเขายังเป็นคนที่ ยังคงครองใจเขาอยู่ ยังได้ใจเขาอยู่ ยังเป็นคนที่ยังอยู่ในใจเขาเสมอ เขาไม่สามารถนำคุณออกจากใจได้ หรือนำออกจาก ความคิดความรู้สึกของเขาได้ นะคะ ในตรงนี้ The Devil มีความหึงหวงกันอย่างแน่นอนนะคะ มีการใช้อารมณ์ มีการฟาดฟันสาดความรู้สึกกันในตรงนี้เกิดขึ้น แต่เขามีความมั่นคงต่อความรู้สึกของเขานะ เขามีความรู้สึกมั่นคงต่อคุณ มีความรู้สึกว่าคุณนั้นคือหนึ่งเดียวของเขา เขาต้องการคุณ เขารักคุณมาก ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร จะอันตรายแค่ไหน จะต้องฝ่าฟันอะไร เขาจะลุยเพื่อคุณ เหมือนกับว่า พลังงานเหมือนกับก่อนหน้านี้เขาอาจจะหยุดนิ่งชะงักไป เหมือนกับไปรักตนเอง เหมือนกับไปใช้เวลากับตนเอง เหมือนไปเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างกับตนเองมา แล้วในครั้งนี้พร้อมและพร้อมที่จะลุย ที่จะสู้ ที่จะ พยายามในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขาจะปรับเปลี่ยนใหม่ เพราะเขามองว่าคุณยังเป็น หนึ่งเดียวในดวงใจ The High Priestess แล้วก็เป็น The Empress คนที่เขารักมากที่สุด นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราถามว่า ใครกันนะที่ หึงหวงคุณในขณะนี้ที่กำลังจะคิด กำลังที่จะหึงหวงคุณในขณะนี้นะคะ นะคะ ก็คือหัวข้อคิดสดนะคะ มันก็ตะกุกตะกักตรงนี้นิดหนึ่งเนาะก็คือ ใครที่กำลังจะหึงหวงคุณมากที่สุดในตอนนี้ก็คือ บุคคลที่นิ่งหายไป บุคคลที่นิ่งเงียบหายไป เพราะการนิ่งเงียบของเขานั้นไปเป็นการนิ่งเงียบเพื่อที่จะไปเรียนรู้ไปศึกษาตัวตนของเขา ไปเหมือนกับไปหาคำตอบให้กับหัวใจของเขาให้กับตนเองในตรงนี้และเขาก็กลับมาเพื่อที่จะมาแสดงถึงความชัดเจนให้กับคุณ เพราะฉะนั้นแล้วในแรนดอมนี้ บ่งบอกถึงการที่ว่าคนที่หายไปที่จากไปจะกลับมา บ่งบอกได้ว่าคนที่คุณเฝ้ารอคอยให้เขากลับมาเขาจะมาชัดเจนให้กับคุณ และเขาก็หึงหวงคุณเป็นอย่างมากไอการกลับมาในตรงนี้แหละคือเป็นการหึงหวงคือเขา มีการเฝ้าดูสังเกตการได้รับรู้เรื่องราวของคุณ อยู่ในตรงนี้เขาได้เห็นคุณไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลหรือเป็นอะไรก็ตามในตรงนี้นะคะ เขามองเห็นคุณเขารับรู้เรื่องราวของคุณอย่างแน่นอนและเขาก็หึงหวงคุณเขาจึงได้มีการกลับมาในความสัมพันธ์ในครั้งนี้เพราะเขาทนไม่ได้แล้วกับการที่จะเห็นคุณไปเป็นของคนอื่นหรือเป็นของใครนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้ คนที่หายไปนั่นแหละค่ะจะกลับมาและคนที่หายไปนั่นแหละค่ะเขาจะชัดเจนในความสัมพันธ์นี้เนาะโอเคนะคะ เราจะมาดูกันนะว่า ต่อไปนะคะเราจะมาดูกันนะในเมื่อเรารู้แล้วว่าความรู้สึกของเขาเป็นยังไงและเขาจะทำอะไรในตรงนี้และ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับคุณ จงรักพระเจ้าสุดหัวใจ และให้ลึกซึ้ง เหมือนกับว่าให้เชื่อมั่นศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นมีจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์สามารถที่จะช่วยคุณได้นั่นเองนะคะ ให้คุณเชื่อมั่นและรักและศรัทธา นะคะเคารพ อย่าตัดสินว่าคุณไม่ถูก อย่าเพิ่งตัดสิน ว่าความสัมพันธ์นี้จะไม่ได้นะคะจงเชื่อนะคะจงเชื่อและอย่าเพิ่งไปตัดสิน ว่าเป็นไปไม่ได้แล้วก็ไม่มีทางที่จะเป็นอะไรตรงนี้นะคะ พยายามอย่าไปตัดสินก่อน อย่าไปตัดสินก่อนที่ เหตุการณ์หรือเรื่องราวต่างๆจะเกิดขึ้นนะ ไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับคุณ นะคะ Nothing shall be impossible unto you นะคะ สันติสุข ฉันฝากไว้กับคุณสันติสุขของฉัน ฉันมอบให้คุณ นะคะ คือในตรงนี้นะคะกำลังจะบ่งบอกว่าให้คุณเชื่ออย่าเพิ่งไปตัดสินว่าไอ้สิ่งที่เราบอกไปในทั้งหมดทั้งมวลนี้จะเป็นไปไม่ได้และจะไม่เป็นความจริงเนาะ และใต้สำรับนะคะก็คือผู้ใดก็ตาม ที่จะปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระบิดาของเราผู้ทรงสถิตในสวรรค์ผู้นั้นคือพี่น้อง ชายหญิง และมารดาของเรา นะคะก็คือประมาณอารมณ์ว่า จงเชื่อเถอะ อย่าเพิ่งไปตัดสินนะคะว่า คุณนั้น จะไม่ได้รับสิ่งนี้หรือสิ่งนี้ที่เราบอกไปจะไม่เป็นความจริง นะคะ ขอแค่ให้คุณนั้นเชื่อนะคะ เชื่อเถิดแล้วคุณจะได้รับสิ่งนั้น นะคะ เชื่อและมั่นใจศรัทธา นะคะและมั่นใจว่าคุณจะต้องได้ และคุณจะได้นะคะในตรงนี้เนาะ ก็คือแค่น้อมรับพลังงานนี้แล้วก็ยินยอมและทำตามนั่นเองนะคะและคุณก็จะได้รับรู้ถึงการที่ ได้รับความเมตตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองเนาะ คือท่านบอกว่าถ้าหากคุณทำตามและคุณศรัทธาและคุณเชื่อคุณจะเปรียบเสมือนดั่งพี่น้อง ท้องเดียวกันกับท่านเลยนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่ตรงจิตวิญญาณกำลังจะบอกอะไรกับคุณนะคะ Soul Cap Inner Voice Soul Love You are right child คือสิ่งที่คุณนั้น จำเป็นที่ต้องมีก็คือความรัก ความรัก และก็เชื่อมั่นในเสียงที่คุณนั้นได้ยิน เสียงภายในของคุณ แล้วก็ลงมือทำ คุณเท่านั้นที่จะสามารถทำได้ คุณเท่านั้นที่จะนำพา ความรักในครั้งนี้เป็นไปในทิศทางที่ดีหรือคุณเท่านั้นและก็เป็นเพียงคุณเท่านั้นที่จะต้องลงมือทำเพื่อที่จะก่อเกิดความรักในครั้งนี้เพียงแค่ให้คุณนั้น ฟังเสียงหัวใจหรือเสียงภายในของคุณนั่นเอง นะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ส่งจิตวิญญาณกำลังจะบอกอะไรกับคุณ ไพ่ Romance Angel นะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ต้องขออภัยด้วยเนาะ เรียกชื่อผิดนะคะ โอเค ไพ่ Romance Angel นะคะ Express Your Love เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ จะมีการแสดงถึงความรัก แสดงออกซึ่งถึงความรักนะคะ เร็วๆนี้นะคะ แต่ยังไงแล้วก็คือ go ahead and make to the romantic guide to ก็คือ แต่ยังไงแล้วอ่ะ คือจะต้องมีการ take action ก่อนนะ คือคุณจะต้องมีการกระทำออกไปก่อนอ่ะ เหมือนคุณ มั่นใจในความรัก กระทำซึ่งความรัก การกระทำในตรงเนี้ย คือเนี่ยตรงเนี้ยค่ะ คือ soul cap คุณก็ต้องทำก่อน ทำตามเสียงเรียกร้องภายในใจของคุณ ซึ่งนำพามาด้วยความรัก และในความรักในครั้งนี้จะก่อเกิดขึ้นได้เพียงเพราะตัวของคุณนั่นเอง และเร็วๆนี้จะมีการแสดงถึงความรัก ถึงความรู้สึกโรแมนติกเกิดขึ้น แต่ว่าจะต้องมีการกระทำจากคุณก่อนนะคะ First นี่คือการจีบ การเริ่มต้น การกระทำก่อนนั่นเองนะคะ จะต้องมีการเหมือนกับ มีทั้งพลังงานแล้วก็มีสิ่งอื่นที่ หล่อหลอมด้วยกันนะคะ คือทั้งคุณและเขาจะต้องเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ จะต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกัน จึงจะสามารถที่จะเป็นพลังงานเดียวกันได้ หรือจะเป็นความสัมพันธ์นี้ได้นั่นเองนะคะ Free yourself นะคะ ปลดปล่อยตนเองออกมา อย่าไปยึดติด อย่าไปเครียด อย่าไปวิตกกังวล อย่าไปกังวลว่าตนเองไม่สามารถทำได้ ตนเองไม่กล้า ตัวเองยังกลัวอยู่อะไรตรงนี้นะคะ New Love นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะเป็นรักครั้งใหม่ จะเป็นบุคคลใหม่นะคะ ใต้สำรับเป็น wedding นะ ใต้สำรับเป็น wedding นะคะ ในตรงนี้นะ ก็คือจะมีการแสดงถึงความรักหรือมอบความรักให้แก่กัน จะมีการจีบ มีการสานความสัมพันธ์ จะมีรักครั้งใหม่เข้ามา แต่ยังไงแล้วให้คุณนั้นปลดปล่อย อย่าไปเคร่ง อย่าไปเครียด อย่าไปวิตกกังวลอะไรมากมายนักนะคะ ก็คือก็จะเป็น energy นี้นะคะสำหรับผู้ที่กำลังคิดถึงหรือกำลังหึงหวงคุณอยู่ในตรงนี้นะ ยิ่งพูดหัวข้อก็ยิ่งเปลี่ยน เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ตรงข้างหน้าเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะ พิมพ์เอาไว้ให้นะคะ ว่านี่คือหัวข้ออะไรเนาะ เพราะว่าในตอนนี้ก็คือ เราพยายามที่จะสื่อถึงบุคคลที่หึงหวงคุณ ที่คิดถึงคุณและหึงหวงคุณอยู่ในตอนนี้นั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราจะรวบรวมใหม่แล้วเราจะทำหัวข้อให้ดีๆมากกว่านี้นะคะ โอเคเนาะ แล้วในตอนนี้นะคะก็คือ ก็จะมีพลังงานเพียงเท่านี้ ถ้าชอบกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ตลอดไป แล้วสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้เนาะ เพราะว่าทุกๆคอมเมนต์มีความสำคัญ ทั้งหัวข้อเรื่อง แล้วเราก็จะได้รู้ถึงความต้องการของแต่ละคนด้วยนะคะ ในตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้ทุกคนมีความสำคัญ มีความเป็นส่วนร่วมในตรงนี้นะคะ ยังไงเราก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจอย่างนี้ตลอดไปเนาะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ